นายฉัตรชัยทิมกระจ่างนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชาและพันตำรวจเอกเอกภพอินทวิวัฒน์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีร่วมประชุมกำหนดมาตรการและแนวทางแก้ปัญหาการจราจรในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองศรีราชาโดยได้มีการปรึกษาหารือในการปรับแก้สัญญาณไฟจราจรในเขตแขวงทางหลวงชลบุรีที่สองและเขตเทศบาลเมืองศรีราชาซึ่งทางผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชลบุรีที่สองนะคะก็หารือเพื่อหาแนวทางในการเปิดใช้แยกห้วยตะเล่ยบนถนนสุขุมวิทโดยให้รถที่มาจากชลบุรีนั้นสามารถที่จะเลี้ยวขวาทางแยกห้วยตะเล่ยได้แต่ว่าทางด้านท่านนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชาท่านคัดค้านนะคะบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการที่จะเปิดใช้แยกนั้นเนื่องจากว่าประชาชนส่วนใหญ่นั้นเขาไม่เห็นด้วยและก่อนหน้านี้ก็เคยทำแบบสอบถามความคิดเห็นไปแล้วด้วยและยังเป็นการเพิ่มปัญหาการจราจรบนถนนสุขุมวิทให้ติดขัดมากยิ่งขึ้นในที่ประชุมค่ะจึงได้ยกเลิกประเด็นนี้ออกไปว่าจะไม่มีการเปิดใช้ขณะที่ในส่วนของเทศบาลเมืองศรีราชาได้เตรียมเงินสะสมของเทศบาลเอาไว้ สิบห้า ล้านบาทนะคะเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้สัญญาณไฟจราจรที่แยกตำบลสอบุญสร้างไปจนถึงแยกดาราสมุทรให้สัมพันธ์กันเพื่ออำนวยความสะดวกในการจราจรมากยิ่งขึ้น ส่วนที่หน้าโรงเรียนบ้านชุมแสงอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองค่ะคุณอิทธิพงษ์จักตรีมงคลนายอำเภอวังจันทร์เปิดกิจกรรมรณรงค์ลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้ามโดยได้มีการร่วมกันปรับปรุงทำความสะอาดทางม้าลายรวมทั้งตีเส้นทาสีเพื่อให้ประชาชนที่เดินทางข้ามถนนได้มองเห็นได้อย่างเด่นชัดรณรงค์สร้างจิตสำนึกผู้ขับขี่รถทุกชนิดนะคะลดความเร็วในเขตชุมชนสถานศึกษาสถานพยาบาลให้ชะลอความเร็วในที่คับขันสร้างความตระหนักถึงความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้น